สวัสดีครับ มาพบกับผมอ้วน Fat Bike Shop นะครับ วันนี้นำเสนอ Yamaha XSR นะครับ 155cc ปี 2022 นะครับ ตัว Limited นะครับ ครบรอบ 60 ปีนะครับ World GP นะครับ สวยขนาดไหนลองมาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ
เดี๋ยวมาดูรายละเอียดคันนี้กันเลยนะครับ โอ้โห คันนี้บอกเลยว่าหล่อมากนะครับ รถปีใหม่ๆ สวยๆ ใสๆ เลยนะครับ คันนี้คือ XSR นะครับ 155cc นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Limited นะครับ เป็นตัวครบรอบ 60 ปีนะครับ World GP นะครับของ Yamaha นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับ มาดูนี่กันเลยครับ เลขไมล์นะครับ คันนี้ใช้น้อยมากครับ ไมล์ 5,600 โลนะครับ ไมล์แท้ๆเลยนะครับ รถมือเดียวนะครับ คันนี้สวยใสเลยนะครับ รถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ เครื่องเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ เครื่องยังใสๆสะอาดกิ๊บเลยนะครับผม น็อตเดิมนะครับ ไม่เคยรื้อไม่เคยแกะนะครับ นี่ครับโช้คหน้าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ตัวนี้ความพิเศษของมันคือนะครับ ตัวครบรอบ 60 ปีนะครับ ก็คือจะเป็นล้อทองนะครับ นี่นะครับ ล้อทองแล้วก็เป็นลายสติกเกอร์นะครับ ลายสติกเกอร์พิเศษนะครับ ของตัวครบรอบ 60 ปีนะครับ นี่นะครับ มันจะมีเขียนไว้เลยนะครับนี่ครับ World GP นะครับ 60 นะครับ Anniversary นะครับ ชุดสีสวยๆนะครับคันนี้สวยเลยนะครับ นี่นะครับ เดิมๆหมดนะครับ ยางหน้าหลังนะครับ ติดรถมานะครับ ดอกยังเต็มๆเลยนะครับ ใช้ได้เยอะเลยครับ นี่ครับไฟหน้าใสๆเลยนะครับ ใส่กิฟเลยนะครับดูนะครับ โอเคนะครับนี่ครับชุดสีฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ เครื่องเดิมๆเลยนะครับ ใครหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้น่าเก็บมากนะครับ สวยมากเลยนะครับ ตัวนี้โซ่สเตอร์ยังเต็มๆนะครับ ใช้ได้อีกหลายพันโลเลยนะครับ นี่ครับ วงล้อสวยๆเลยนะครับ สีทองนะครับ ยางหลังเต็มนะครับ นี่นะครับ มีสติกเกอร์นะครับ ติดมาเลยนะครับ ตัวครบรอบ 60 ปีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าครับ โอ้โห สตาร์ทง่ายครับ นิ่มๆเลยทีเดียวติด ดูระบบไฟนะครับ ระบบไฟใช้ได้นะครับ ติดครบหมดนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ เดี๋ยวลองดูรอบๆคันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้สวยมากนะครับ ใครหาอยู่นะครับ บอกเลยไม่ผิดหวังนะครับ รุ่นนี้นี่ออกใหม่ๆนะครับ ประมาณ 98,000นะครับ ราคาเกือบแสนนะครับ แต่วันนี้เรามาขายกันในราคาเกือบครึ่งๆนะครับ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเร่งเครื่องฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เครื่องเงียบปิดติดมือเลยนะครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ บอกเลยคันนี้สวยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สำหรับใครที่สนใจ Yamaha XSR 155cc นะครับ ตัวครบรอบ 60 ปีตัวนี้นะครับ สวยๆ ใสๆ ไมล์น้อยๆ รถมือเดียวนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับ สนใจเข้ามาดูรถจริงได้นะครับ ร้านของเรา Fat Bike Shop นะครับ อยู่ที่ถนนพระราม 3 นะครับ ติดกับวัดดอกไม้นะครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกมาดูรถนะครับ สามารถขอคลิปวิดีโอขอรูปขอรายละเอียดนะครับ รูปเอกสารได้เลยนะครับ ของเรามีบริการจัดส่งต่างจังหวัดนะครับ 1-2 วันถึงหน้าบ้านนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผมได้รับรถจริงตรงปกแน่นอนนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Fat Bike Shop ด้วยนะครับ ผมจะขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ เรามีรถสวยๆอัปเดตตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ คันนี้บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ